โอ้พวกเขากำลังหลับกันสบายเลย แน่นอนซินเดอเรลล่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ หนูไม่อยากทำการบ้านค่ะแม่ โอ้ช็อกโกแลต โอ้ ไม่นะนาฬิกาปลุก ขอนอนต่ออีกหน่อยเถอะนะขอห้านาทีก็พอ โอ้เออกินอะไรนะ มีอะไรไหมงั้นเหรอ เอออะไรเนี่ยนี่มันโทรศัพท์ของฉันไฟไหม้อยู่ทำยังไงดีถ้าไม่มีโทรศัพท์เนี่ย ฉันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะ มีอะไรกำลังไหม้งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่มีไฟไหม้งั้นเหรออ๋อใช่แล้วสวัสดีแมรี่ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของน้ำมาลองกัน โอ้ว้าว ลินดาเธอเห็นนั่นไหมฉันมีพลังแห่งน้ำล่ะ แล้วนี่คืออะไรอะต้นไม้งั้นเหรอทีน่าเธอกำลังทำอะไรอยู่อะ อย่าส่งเสียงดังสิฉันอยากนอนต่อ เอออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันยังอยู่ในเถาวัลย์ล่ะ โอ้โหทำไมในนี้ถึงเขียวขนาดนี้เนี่ยฉันเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ มือของฉัน แม่จ๋า ฉันมีพลังแห่งพืชพันธุ์ สาวๆฉันอยากนอนอะอะไรเกิดอะไรขึ้นทีน่าเธอต้องการความช่วยเหลืองั้นเหรอ พูดตามตรงก็ใช่อะ โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ยฉันรู้สึกถึงพลังแห่งลม โอ้โหใช่แล้วเกรซเธอมีพลังแห่งลมจริงๆด้วย หยุดนะทุกอย่างปกติแล้วล่ะ ควบคุมมันทีได้โปรดขอบคุณนะ โอ้ใช่แล้วโทษทีนะตื่นได้แล้วสาวๆเร็วเข้า สาวๆยินดีด้วยนะทุกคนปลดล็อกพลังพิเศษของตัวเองได้แล้วล่ะลินดาก็คือพลังแห่งไฟเกรซคือพลังแห่งลมและแมรี่พลังแห่งน้ำและทีน่าพลังแห่งพืชพันธุ์ เอาล่ะสาวๆพวกเธอแปลงโฉมกันสักหน่อยดีไหม แม่มดต้องดูสิบเต็มสิบนะงั้นเริ่มจากใครดีล่ะ โอ้ฉันอยากเป็นคนแรกอะฉันรู้แล้วว่าพลังของฉันช่วยฉันได้ยังไง แม่มดไม่ต้องใส่แว่นตาหรอกฉันไม่ต้องการมันแล้วและตอนนี้แค่ใส่คอนแทคเลนส์นะ โอ้ฉันน่าจะหาเลนส์ให้เจอก่อนหักแว่นไปนะ โอ้เจอแล้วล่ะ อยู่นี่เอง ตอนนี้ที่เหลือแค่ต้องใส่มัน ฟังดูง่ายดีนะ เอาล่ะเราต้องค่อยๆใส่มัน โอ้ว้าวโลกสดใสจังเลยฉันมองเห็นตัวเองในกระจกแล้ว แม่จ๋าฉันไม่น่ามองเห็นตัวเองเลย มันคือใต้ตาดำทำยังไงดี โอ้จริงด้วยฉันมีพลังแห่งน้ำมันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน เอาล่ะ มันได้ผล แผ่นแปะช่วยลดตาดำได้ แบบนี้เลย เห็นไหม ตอนนี้มันทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นกันเถอะ แปรงล้างหน้าและโฟมล้างหน้าช่วยฉันได้ในเรื่องนี้ งั้นก็มาเริ่มกันเลย เอาล่ะบีบโฟมลงไปบนแปรงแล้วก็เริ่มนวดผิวหน้าเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อย โอ้ตรงนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน ฉันสัมผัสได้ถึงผิวที่ดีแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็เอาแผ่นแปะออก ช็อกไปเลยเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก เหมือนกับว่าไม่เคยมีร่องรอยมาก่อนนี่มันสวยจังเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ โอ้ยสิวคือศัตรูตัวร้ายของฉัน ฉันไม่รู้ต้องกำจัดมันยังไงอะแต่ว่าฉันจำได้ว่าในวิชาชีวะบอกว่าพืชคือยาที่ดีที่สุดละและฉันก็มีพลังแห่งพืชพันธุ์ด้วย ฉันสามารถปลูกพืชที่ฉันต้องการได้ ฉันสามารถใช้มันทำมาสก์ต้านสิวได้ละ ดูสิมันดูวิเศษมากเลย ฉันต้องการองุ่นกีวีและก็มะนาวแตงกวาด้วย เป็นไงล่ะมันพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเราต้องหั่นมันทั้งหมด ใช่แล้วล่ะทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็หั่นมันจะได้คั้นน้ำได้สะดวกง่ายแค่ขึ้น พร้อมแล้ว จากนั้นก็บีบผสมผสมทั้งหมดลงในเครื่องผสมเล็กๆกันเลย ใช่แล้วถ้าเราสามารถทำมาสก์ได้ในวิชาเคมีนะ ในคาบเรียนคงสนุกกว่านี้แน่นอน ฉันหวังว่าฉันทำสำเร็จนะ ใส่น้ำลงไปด้วยแล้วก็ปั่นเลย โอ้เย่ฉันกำลังจะสวยขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้แบบฟอร์มแบบพิเศษสำหรับทำมาสก์นะ เทส่วนผสมที่เสร็จแล้วลงไปในแม่พิมพ์ เกลี่ยให้เข้ากัน เพื่อให้เพียงพอสำหรับบนใบหน้าทั้งหมดนะ จากนั้นเราก็รอ ใช่แล้วมันแข็งตัวแล้วล่ะ ต้องถอดแว่นออกก่อน แล้วก็วางมาสก์ไว้บนหน้าที่มีสิวได้เลย เรียบร้อย โอ้ว้าว สิวไม่มีแล้วอะใบหน้าของฉันเปล่งปลั่งสุดๆเลย อีทีน่าทิ้งมาสก์ของตัวเองไว้ตรงนี้ด้วยอะแล้วฉันจะทำอะไรดีอะอะไรเนี่ย นั่นมันคือสิวหัวดำงั้นเหรอ จัดการยังไงดีล่ะ โอ้ พลังแห่งไฟจริงด้วย ใช่แล้วฉันต้องการถ่าน มีคนบอกว่ามันจะช่วยได้ เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องทำหน้ากาก ก่อนอื่นก็เอาถ่านไปบดในครกจนเป็นผงแบบนี้เลย ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะ พลังแห่งไฟนี่เหมาะกับฉันจริงๆเลยอ่าฮะพร้อมแล้ว ฉันต้องการครีมหนาๆสำหรับมาสก์ด้วยล่ะ ใช่แล้วพอดีเลย ใส่ครีมลงไปในผงถ่าน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถทาที่จมูกได้แล้วล่ะ ปิดจุดดำๆให้หมดเลย และจากนั้นเราก็รอ โอ้เจ๋งจังเลย เออ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับรอยยิ้มของฉัน ทำไมฟันถึงเหลืองขนาดนี้ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องการยาสีฟันแล้วก็แปรงด้วย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยรับมือกับฟันเหลืองๆได้อย่างแน่นอน โอ้ ฉันรู้สึกได้ว่าฟันของฉันขาวขึ้นในทันทีเลย พร้อมแล้วล่ะ ใช่แล้ว ฟันเป็นสีขาวเหมือนหิมะเลย โอ้แผ่นมาสก์จมูกก็แข็งแล้วล่ะ สุดยอดเราไม่เคยมีสิวหัวดำมาก่อนเลย ส่วนฉันสบายดี เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเนี่ย โอ้ พลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน มาเป่าด้วยลมเย็นๆกันเถอะ ผิวของฉันเรียบเนียนและสวยมากเลย โอ้คิ้วของฉันติดกันงั้นเหรอ เราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีครีมกำจัดขนอยู่บ้างนะ ตอนนี้เราจะกำจัดขนที่ไม่ต้องการออกไปได้เลย แปะทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็รอ อ๋อ ฉันเกือบลืมเรื่องที่แปะไปเลย ติดไว้บนครีมเพื่อให้ดึงออกได้ง่ายด้วย เอาแล้วตอนนี้เราต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมด มันน่าจะไม่เจ็บมากนะ มันเจ็บ เจ็บจังเลย เกรซใจเย็นๆนะ ตอนนี้เราจะปลิวกันหมดแล้ว โอ้ว้าว ฉันสวยขึ้นแล้วล่ะ ดูไรที่ติ สาวๆ พวกเธอคือแม่มดที่สวยที่สุดเลย สวยมากๆ ฉันอยากแต่งหน้าแบบสดใสนะ โอ้ พลังแห่งไฟมันอยากช่วยฉันงั้นเหรอ เอาล่ะ มันลองกันเลยแต่งตาเป็นรูปเพลิง โอ้ว้าว มันดูเลิศมากเลย มาเพิ่มความแวววาวอีกสักหน่อยดีกว่า ใช่แล้วใส่ลงไปเลย ฉันมีพลังแห่งไฟฉันต้องดูส่องแสงสว่าง ใช่แล้วสีทองเหมาะกับฉันมาก ฉันขอส่งจุ๊บให้ทุกคนเลย สีฟ้าเหมาะกับตาของฉันมากเลยอะ life hack ช่วยได้เสมอเลย แม้แต่การแต่งหน้าแบบนี้ตาฉันสวยจังเลย จากนั้นมาเพิ่มความแวววาวให้กับริมฝีปากกันเถอะ สวยมาก ฉันเข้าใจแล้ว พลังแห่งน้ำต้องการช่วยฉันในการแต่งหน้านี่เอง ยังขาดอะไรไปสักอย่างนะ ใช่แล้วฉันต้องการเจลแบบนี้แหละ แล้วก็ glitter เพิ่มความแวววาว ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ voila มันกลายเป็นเจลเริ่มสวยๆเข้ากับอายแชโดว์ของฉันเลยล่ะ ฉันดูน่าทึ่งมาก ทุกคนต้องหมดสติเพราะความงามของฉันแน่นอน ไฮไลท์สีเขียวช่วยทำให้ผิวของฉันดูเปล่งปลั่งได้ละ ดีขึ้นเยอะเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่างนะ อ๋อใช่แล้วขนตาไง มาเพิ่มขนตาแน่นๆให้กับขนตาธรรมชาติของฉันกันเถอะ โอ้ว้าวมันดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้ฉันมีความคิดที่ไม่ธรรมดาด้วยนะ ดอกเดซี่สวยจังเลยฉันยังขาดมันในการแต่งหน้าของฉันแน่ๆโอ้ดูสิฉันมีรูปกาบเป็นดอกเดซี่ละ พลังแห่งพืชพันธุ์ฉันรักเธอ แล้วก็ทาลิปสติกด้วยนะเข้ากับอายแชโดว์สีเขียวของฉันมากๆเลย โอ้ฉันนี่มันเกินต้านฉันจะพิชิตโลก แล้วฉันจะทำอะไรดีอะ โอ้พลังแห่งลมน่าจะช่วยฉันได้ ฉันอยากวาดตาสวยๆให้ความรู้สึกถึงลมนะ โอ้ว้าวนี่แหละที่ฉันต้องการเป็นการแต่งตาที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลย ตอนนี้มาเพิ่มไข่มุกกันหน่อยดีกว่า มันดูอ่อนโยนเหมือนฉันเลยล่ะ ฉันคิดว่าทุกคนต้องอ้าปากค้างเมื่อได้เห็นลุคใหม่ของฉัน เสร็จแล้วล่ะดวงตาของฉันดูสวยมากไปกันต่อเลย ว้าวสาวๆพวกเธอดูน่าทึ่งมากเลย แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองนะนี่แหละสิบเต็มสิบ โอ้ผมของฉันไม่ยอมฟังฉันเลยอะ ฉันเข้าใจเธอนะเพื่อนฉันยุ่งกับผมมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่มีหวีไหนที่ช่วยฉันได้เลย โอ้ยฉันเหนื่อยแล้ว โอ้ไอเดีย ผมมันดูแย่มากแต่พลังแห่งลมมาช่วยฉันแก้ไขมันได้แน่นอน เป็นไงล่ะตอนนี้ละคนละเรื่องเลยทรงผมฉันสวยมากค่ะกับลุคของฉันสุดๆเลยฉันมีความสุขจัง อ๋อแล้วก็ไอเดียฉันใช้ไข่มุกในการแต่งหน้าไปแล้วแต่ถ้าแต่งผมด้วยล่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยใช่ไหม ทุกคนต้องเหลียวมองแน่ๆหมุนไว้แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยดูสิน่ารักมาก โอ้คริสตัลน่ารักจังเลยจะได้ใช้มันด้วย ทรงผมฉันจะดูอลังการยิ่งขึ้นดูสิ แต่ว่ามาเพิ่มคริสตัลกันอีกหน่อยเถอะ ฉันอยากเปล่งปลั่งเหมือนเจ้าหญิงในงานเต้นรำนะ ฉันชอบมันมากๆเลย โอ้ใช่ผมของฉันมันแย่มากเลยโดยเฉพาะหลังจากลมแรงๆของเกรซเนี่ยโอ้พลังแห่งไฟมาลองกันดูเลย โอ้ว้าวมันเป็นทรงผมที่ร้อนแรงมากเลยผมร้อนเข้ากับฉันมากเลยล่ะ และผมของฉันก็เป็นสีแดงด้วย แน่นอนว่าฉันคือสาวแห่งไฟไง สวยจังไม่อะไรดีไปกว่านี้แล้ว เอาที่คาดผมต้องเข้ากับภาพลักษณ์ที่ร้อนแรงของฉันแน่นอน ผมของฉันมันยุ่งมากเลย แล้วจะทำผมทรงไหนดีนะ โอ้พลังแห่งน้ำมันจะช่วยฉันเหมือนทุกครั้งเลยน้ำเป็นองค์ประกอบของฉันเองเพราะงั้นฉันไว้ใจมันเต็มที่ ว้าวทรงผมแบบเปียก งั้นมาเพิ่มโบกันสักหน่อยเถอะ น่ารักจังเลย ตอนนี้ฉันดูสวยแล้วล่ะแต่ตอนนี้ไปดูทีน่ากันดีกว่า โอ้มันกัดสองข้างให้กับฉันเลยอะ ใช่แล้วฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น มาม้วนผมของฉันกันเถอะ และฉันมีพลังของพืชพันธุ์ด้วยฉันเลยอยากได้ป่าสวยๆบนหัวของฉัน ใช่แล้ว ใช่จริงๆนี่แหละฉันต้องการเห็นแต่อยู่ในหัวทุกคนด้วยนะ ทรงผมของฉันต้องดีที่สุดอย่างแน่นอนเดี๋ยวเธอจะได้เห็น ใกล้เสร็จแล้วล่ะ และก็ พร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องจัดทรงให้สวยงามเท่านั้น บิดผมไว้อย่างนี้แต่ ยังขาดอะไรไปอีกอยู่นะ พลังแห่งพืชพันธุ์ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ มาเพิ่มชีวิตชีวาให้กับทรงผมของฉันกันเถอะ ใช่แล้วนี่แหละสิ่งที่ฉันรอคอย เป็นดอกไม้ที่สวยงามและน่ารักจริงๆ ทีน่าเธอดูน่าทึ่งมากแมรี่เธอสวยเกินต้านลินดาผมของเธอก็ร้อนแรงมาก เกรซส่วนของเธอนั้นอ่อนโยนมากจริงๆ สาวๆตอนนี้พวกเธอต้องเปลี่ยนจากชุดนอนเป็นชุดสวยๆนะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันจำได้ว่าฉันมีชุดเดรสสีแดงสุดปังอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่นะ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่มันดูเรียบง่ายเกินไป ทำไมฉันต้องการชุดเดรสล่ะ ในเมื่อฉันสามารถทำเสื้อและก็กระโปรงได้ สุดยอดแต่ยังขาดบางอย่างไปอยู่นะ จริงด้วยฉันต้องเพิ่มพลังนิดหน่อยละ ว้าวนี่สิคนละเรื่องเลย ฉันชอบลายนี้นะส่วนสุดท้ายก็คือรองเท้าต่างหูที่ลุกเป็นไฟและก็จี้ด้วยเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าธาตุของฉันคือไฟ ร้อนแรงมาก ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้ว ฮะฉันจะใส่อะไรดีนะ มันใช้ไม่ได้เลย อ๋อไอเดีย ฉันจะตัดเสื้อผ้าด้วยตัวเองล่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เข้ากับการแต่งหน้าของฉันเลยชุดนี้นะ อืมพลังแห่งพืชพันธุ์ เธอช่วยฉันให้มันสำเร็จได้ไหม ใช่แล้วตอนนี้ฉันดูเหมือนทุ่งดอกไม้เลยละ เพิ่มต่างหูสวยๆด้วย จี้สร้อย และก็รองเท้าสีชมพูสดใส ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงแห่งพืชพันธุ์ไหมล่ะ ฉันคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันดูน่าเบื่อ โอ้ฉันนึกไอเดียที่ยอดเยี่ยมได้แล้วล่ะ พลังแห่งน้ำจะช่วยฉันสร้างชุดที่ไม่เหมือนใครได้ และไม่มีใครหาแบบนี้ได้แน่นอน ฉันต้องการเสื้อธรรมดาแบบนี้ และก็เพื่อที่จะทำมันฉันต้องการย้อมสีมัน และมันง่ายมากเลยนะ เราแค่ต้องบิดเสื้อแล้วก็มัดด้วยหนังยางแบบนี้ แล้วก็จุ่มลงน้ำที่มีสีที่เราต้องการ แต่ในกรณีของฉันก็คือมันคือสีฟ้า แน่นอนคือสีโปรดของฉันเอง ดูสิทุกอย่างมันสวยมากเลย ตอนนี้มาใส่รองเท้าสวยๆ ต่างหูสีฟ้า แล้วก็สร้อยคอกันเถอะ สำหรับฉันแล้วทุกอย่างมันดูเข้ากันมากเลย ฉันสวยจังเลยลุคใหม่ของฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันคิดว่าไม่มีใครเปลี่ยนลุคได้ดีเท่าฉันแล้วล่ะ ฉันจะตัดเย็บเอง ฉันรวบรวมความโปร่งสบายไว้ ความเบา ความเก๋ไก๋ของฉันไว้ด้วยกัน หรือว่าจะไม่ได้อะ มันไม่ได้ผลนะ โอ้ใช่แล้วฉันพลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้แน่นอน ว้าว มันออกมาดีกว่าที่ฉันคิดซะอีกนะเนี่ย นี่คือชุดที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงจริงๆ ตอนนี้ก็มาเพิ่มเครื่องประดับด้วยกันเถอะ ใช่แล้ว เรียบร้อย ฉันดูวิเศษมากเลย โอ้ว้าว ทีน่าคือพลังแห่งพืชพันธุ์ เธอน่ารักมากเลย ลินดาพลังแห่งไฟ เธอดูวิเศษจริงๆ แมรี่คือพลังแห่งน้ำ เธอดูน่าทึ่งมาก และเกรซพลังแห่งลม เธอช่างงดงาม สาวๆพวกเธอดูน่าทึ่งมากเลยนะ หนุ่มๆกำลังคลั่งไคล้กับความงามของพวกเธอ และสาวๆก็อิจฉายังไงล่ะฮะใช่ใช่ใช่แล้วพวกเธอคือเด็กเนิร์ดมาก่อน แต่ตอนนี้พวกเธอเป็นราชินีแห่งความงามแล้วล่ะ เป็นไงล่ะ สาวๆพวกเธอชนะใจพวกเขาได้แล้ว พวกเธอดูสวย โอ้ยอะไรกันเนี่ย เอาล่ะ ก่อนอื่นต้องถอดแว่นออก แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ๊ย สิวน่ารังเกียจมากเลย ต้องกำจัดมันทิ้งเดี๋ยวนี้ เราจะทำยังไงดีนะ โอ้ จริงด้วยฉันมีหนังสือน่าช่วยได้ ในนี้มีรายการมาดูกัน ต้องทำมาร์กหน้าเหรอ จากแตงกวาและอะโวคาโด งั้นก็มาลองกัน มันอยู่ไหนนะอาจจะช่วยได้ก็ได้ นี่แหละที่ฉันต้องการ และจากนั้นก็มาทำมาร์คเพื่อสุขภาพกัน และฉันต้องการอะโลเวล่าด้วย จากนั้นต้องหั่นชิ้นที่หนึ่ง และต่อไปก็หั่นแตงกวา และจากนั้นหั่นอะโวคาโด แบบนี้แหละฉันต้องสวยขึ้นแน่นอน ปิดฝาแล้วก็เปิดเครื่อง เอาล่ะมาร์กหน้าสุดพิเศษของฉันพร้อมแล้ว โอ้เราไม่ไหวอยากสวยเร็วๆแล้วล่ะ ฉันอยากเป็นเหมือนบาร์บี้ เย่เสร็จแล้วตอนนี้ก็วางบนหน้า ฉันจะไม่มีสิวอีกต่อไป เป็นไงล่ะเป็นไปหรือเปล่านะมาดูกัน โอ้ว้าวมันได้ผล แต่ว่านี่คืออะไรทำไมคิ้วหนาจังเลยอะ ต้องทำอะไรสักอย่างกับคิ้วเดี๋ยวนี้เลยฉันมีอุปกรณ์พิเศษด้วย แต่แน่นอนนี่มันเจ็บสักนิดหน่อยนะ แต่ว่ายังไงก็ได้ผลแหละ มาดูกัน เออใช่คิ้วเป๊ะเวอร์ แต่ว่าอุปกรณ์จัดฟันของฉันไม่สามารถถอดได้ง่ายๆละสิ แต่ฉันมีครีมมาตัดเหล็กด้วย แค่ตัดแบบนี้เท่านั้น เป็นไงล่ะตอนนี้ฉันก็ตัดเหล็กได้แล้วเอาออกเลย โอ้แต่มีบางอย่างแปลกๆกับฟันฉัน ใช่ฟันของบาร์บี้ไม่ใช่อย่างนี้แน่ๆแล้วทำยังไงดีนะหรือว่าถ้าฟอกฟันขาวล่ะ ใช่ขั้นตอนนี้ต้องได้ผลแน่ๆ ฟันฉันจะขาวขึ้นเหมือนเน็ตไอดอล แค่ต้องเปิดเครื่องแล้วก็รอทิ้งไว้สักครู่ โอ้อะไรกันเนี่ย ทำไมสั่นขนาดนี้แล้ว ฉันคิดว่าน่าจะพอแล้ว ต้องมาดูกัน โอ้อะไรกันเนี่ย ฟันฉันขาวขึ้นจริงๆด้วย สวยจังเลยเปล่งประกายเหมือนฟันของบาร์บี้ ฉันใกล้ทำเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันเกือบจะเหมือนเธอ โอ้เล็บของฉันดูน่าเกลียดจังเลย ดูเหมือนว่าต้องทำอะไรสักอย่างกับเล็บแล้ว โอ้ฉันมีสำลีด้วย มันน่าจะลบได้นะ สีเก่าๆต้องออกไปแล้วก็มาทาสีใหม่ด้วยสีชมพูน่ารัก เหมือนสีของบาร์บี้ โอ้ว้าวดูนี่สิเล็บสีชมพูสวยๆของฉัน แต่ว่ายังขาดอะไรอีกนะ งั้นมาออกแบบลวดลายของเล็บกันเพราะสีชมพูมันน่าเบื่อเกินไป ทาน้ำยาทาเล็บบนแม่พิมพ์ จากนั้น ก็เสียบนิ้วเข้าไป มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นไงล่ะสวยจังดอกไม้น่ารักมาก ทำแบบเดียวกันกับเล็บที่เหลือด้วยนะ เล็บของฉันออกมาสวยเลิศ สุดยอดมาก แต่ว่ายังขาดอะไรไปอยู่นะ แล้วบาร์บี้ต้องมีอะไรอีกอะ โอ้จริงด้วยเมคอัพ ใช่แล้วฉันต้องแต่งหน้าแต่ว่า พวกนี้ใช้ไม่ได้แล้วมันสกปรกมาก ต้องเอาไปซักในเครื่องซักผ้าจิ๋ว ต้องทำความสะอาดมันเพื่อจะได้ไม่ทำลายผิวหน้าของเธอ เพราะฉันเพิ่งกำจัดสิวไปเมื่อกี้เอง พร้อมแล้ว นี่ไงสดชื่นและสะอาดมาก เอาล่ะ ตอนนี้ก็แต่งหน้ากันได้แล้วใช่ไหม ใช่ เธอพร้อมแล้ว เอาล่ะ เริ่มจากรองพื้น ทาให้ทั่วใบหน้าอย่างสม่ำเสมอ ค่อยๆแตะแบบนี้ จากนั้นเราจะสวยขึ้นและมาเล็มคิ้วกัน แล้ววาดทรงให้ปังมาก ฉันเขียนอายไลเนอร์ไม่เป็นเลยติดสติกเกอร์เอานะ โอ้หน้าน้าสวยจัง และต่อไปอายแชโดว์สีชมพูสดใส เป็นสีที่สำคัญมากสำหรับลุคนี้ จากนั้นก็ติดขนตาที่ยาวงอน นี่ออกมาเป็นคนละเรื่องเลยนะเนี่ย เธอชอบไหมล่ะ เธอทำได้ดีมาก และริมฝีปากที่อวบอิ่มด้วยนะ แบบนี้แหละ โอ้ใช่ สวยจัง ตอนนี้ฉันดูเหมือนเธอแล้ว ใช่แล้วเธอสวยมาก โอ้เย่ขั้นตอนที่สองเสร็จแล้ว ดูสิฉันเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน ดูเหมือนคนละคนเลย ต่อไปต้องหวีผม แต่ว่าทำไมหวีไม่ได้ล่ะ มีอมยิ้มติดอยู่ที่ผมของฉันเหรอ ฉันจะไม่มีวันเหมือนบาร์บี้แน่ๆ โอ้มานี่เร็ว มาช่วยฉันหน่อยนะพี่ ฉันอยากเป็นเหมือนบาร์บี้มากๆเลย อ่า ใช่ ฉันมีไอเดียแล้ว รอแป๊บนะ เดี๋ยวเราจะทำผมให้เธอกัน แน่นอนเราต้องตัดมันด้วย เพราะไม่มีทางอื่นแล้ว จากนั้น ยางมัดผม แล้วก็อีกเส้น จากนั้นสเปรย์ฉีดผม แล้วโวลา ตอนนี้ทรงผมสวยขึ้นเยอะเลยดูสิ อะไรกันเนี่ย เธอทำอะไรกับฉันน่ะ นี่มันคืออะไรฉันไม่ต้องการแบบนี้ ฉันดูไม่เหมือนบาร์บี้สักนิดเลย เกิดอะไรขึ้นจ้าหลานรัก ไม่เป็นไรนะทุกอย่างจะเรียบร้อยดี หนูอยากเป็นเหมือนเธอ เหมือนเธอเหรอ เดี๋ยวย่าจัดการให้นะ เชื่อใจย่าสิ ตอนนี้แหละ ย่าจะหวีผมเพื่อเปลี่ยนสี และจากนั้นก็ม้วนผมด้วยเท่านั้น เอาล่ะสำเร็จแล้ว ดูนี่สิ ไม่นะคุณย่า หนูไม่ต้องการผมเหมือนคุณย่า หนูอยากเหมือนบาร์บี้นะ ทำไมย่าทำแบบนี้อ่ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ คุณย่าฝันร้ายชัดๆเลย ลูกอยากได้ทรงผมแบบไหนกันนะ งั้นเดี๋ยวแม่จะช่วยลูกเอง ก่อนอื่นต้องฉีดสเปรย์เพื่อเอาผมงอกแบบหญิงชราออกไปก่อน แน่นอนมันไม่เข้ากับลูกเลย และต่อไปเราต้องย้อมสีบลอนด์ที่สวยงามให้กับลูก สีนี้เรียกว่าบาร์บี้บลอนด์ขั้นแรกต้องทำให้สีผมอ่อนลงก่อน จากนั้นก็ลงสีย้อม แม่รู้เพราะแม่เองก็ผมบลอนด์เหมือนกัน สวมหมวกคลุมน่ารักน่ารักแล้วเราก็รอเท่านั้น โอ้ ตอนนี้แหละ นาฬิกาดังแล้วถอดหมวกออกได้ แล้วเป่าผมให้แห้ง เป็นไงล่ะ ลูกชอบไหม โอ้ว้าว หนูไม่อยากจะเชื่อเลย สุดยอดขอบคุณค่ะคุณแม่ เหมือนมากๆเจ๋งที่สุดเลย ใช่แล้วแม่ทำได้ดีกว่าจริงๆ เอาล่ะไปกันเถอะสาวๆ ขอบคุณค่ะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้ฉันดูเหมือนบาร์บี้เลย แต่ฉันต้องการโบสีชมพูที่เข้ากับผมทรงนี้ด้วย ตอนนี้ฉันดูเลิศมาก เอาล่ะ ฉันมาถูกทางแล้ว เป็นการแปลงโฉมที่สมบูรณ์แบบ ฉันมีโบ ทำผมแล้วแต่งเล็บทำหน้าด้วย แล้วฉันต้องการอะไรอีกนะ อ๋อจริงด้วย ชุดไง อันนี้ก็น่ารัก ฉันต้องการสีชมพูทั้งหมดเลย มันวิเศษมากฉันซื้อทั้งหมดเดี๋ยวนี้ เอาทุกชุดที่มีในร้านนี้เลย โอ้ซื้อ โอ้ดูเหมือนชุดบาร์บี้ของฉันมาถึงแล้ว เยี่ยมมากเลย ใส่ชุดอะไรดีนะวันนี้ แบบสปอร์ตดีไหม หรือตัวนี้ดี ใช่ ฉันนึกไอเดียออกแล้ว ฉันใส่เสื้อกั๊ก แต่ว่าฉันใส่ไม่ได้อะกางเกงก็ใส่ไม่ได้เหมือนกัน แล้วกระโปรงก็ยัดไม่เข้าด้วย ชุดเดรสก็ดึงไม่ขึ้น ฉันอ้วนขึ้นอย่างนั้นเหรอ งั้นไปลองชั่งน้ำหนักกันดีกว่า น่าจะเพิ่มมาแค่สองสามขีดเท่านั้น ไม่นะ ฉันไม่รู้มาก่อนเลย หุ่นฉันไม่เหมือนบาร์บี้สักนิด แย่ที่สุด งั้นไปดูช่วงออกกำลังกายกันดีกว่า วันนี้เราจะเต้นแอโรบิกกัน นี่สาวน้อยมาออกกำลังกายด้วยกันไหม ฉันเหรอ แน่นอน ทำตามฉันนะและหุ่นเธอจะเป๊ะ ได้เลย ฉันจะไปเอาลูกบอลเหมือนกัน เอาละฉันต้องทำยังไงบ้างนะ โอ๊ย ดูเหมือนมันจะไม่สำเร็จนะ เออ ไม่เป็นไร งั้นมากระโดดเชือกกันดีกว่า ใช่แล้ว อีกครั้ง มันลดน้ำหนักไปด้วยกัน ทำต่อไป ตอนนี้ก็มาบริหารแขนกัน ให้กล้ามเนื้อเป็นมัดๆทำตามฉันนะ จากนั้นก็เอายางยืดมา แล้วยืดแบบนี้ เกือบจะได้แล้ว ฉันรู้สึกผอมขึ้นเยอะเลย เอาล่ะ ฉันว่าฉันทำได้แล้ว ฉันอยากไปดูผลลัพธ์แล้วล่ะ เอาล่ะ เป็นยังไง เออใช่ มันได้ผล ตอนนี้ฉันดูเหมือนบาร์บี้เลย งั้นตอนนี้ฉันก็สามารถเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะให้กับตัวเองได้แล้ว ชุดนี้ฉันจะไปเล่นเทนนิส ถ้ามีถุงกอล์ฟก็ยิ่งแจ๋ว และนี่คือลุคใหม่และกีตาร์ของฉันสำหรับการแข่งขันความสามารถพิเศษ น่ารักมากๆเลย และยังไม่หมดนะ ฉันคือบาร์บี้ในชุดคาวบอย นี่แหละที่ฉันต้องการอย่าเข้ามาใกล้นะกระทิง ฉันจะทำให้เธอเชื่อง และนี่คือฉันบาร์บี้เด็กนักเรียนที่น่ารักเลิศและก็ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ส่วนฉันยังมีส้นสูงเลิศๆด้วยนะ พร้อมสับไปปาร์ตี้แล้ว เอาล่ะไปผับกันเลย ส่วนชุดนี้ฉันใส่ไปงานบาร์บี้ออสการ์และรับรางวัลทั้งหมด หรือจะไปงานบอลก็ได้ เพื่อไปหาราพันเซลเพื่อนของฉัน เอาล่ะ นี่เป็นการแปลงโฉมบาร์บี้ที่สมบูรณ์แบบมาก เราต้องถ่ายรูปใครอีกนะ งั้นถ่ายกับฉันด้วย โอ้นั่นใครกันเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ดีจังเลย สวัสดีทุกคน โอ้ สวัสดี สวัสดี พวกเธอนั่นคือเพื่อนใหม่ของฉันเอง เธอเจ๋งมาก ขอบคุณ งั้นมาถ่ายรูปด้วยกันนะ แน่นอน ตอนนี้เราคือบาร์บี้สองคนในโรงเรียนเดียวกันแล้วมันก็เจ๋งมาก